เริ่มสวนแล้ว ปากดีปากแจ๋วก็เดี๋ยวก็รอรับหมายศาลกันนะครับรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว สัญญาเป็นสัญญาต้นอ้อบอกมา รอรับหมายศาลได้เลย อาทิตย์หน้านะครับหลายคดีนะครับ นะพวกปากแจ๋วทั้งหลายนะครับต้นอ้อฝากมานะจุกรู อาทิตย์หน้าหลายคดีนะจ๊ะ ปากดีปากแจ๋วนะครับ บางคนก็เป็นนักข่าวบางคนก็เป็นอ่าอินฟลูคนดัง อ่า บางคนก็เป็นนักแฉ บางคนก็อ้างตัวเป็นผู้เสียหายอาทิตย์หน้ารอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว ได้เวลาสวนกลับก็อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับ ดูสิ ได้รับหมายศาลอาทิตย์หน้าได้รับกันทั่วหน้านะครับ เออนะครับหลายหลายคดีนะครับ นะต้นอ้อฝากมานะอาทิตย์หน้าอาจจะหลายคดีนะจ๊ะ รอรับไปเลยนักคงนักข่าวที่โพสต์ด่าเนี่ย นะเออเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อเนี่ยเดี๋ยวก็โดนหมดนะฮะรอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว นะครับอาทิตย์หน้านะเดี๋ยวได้เวลาสวนแล้ว นะอาทิตย์หน้าจะเริ่มปฏิบัติการ Counter Strike อืมเนอนะถ้าเป็นตำรวจเขาบอกอะไรฟ้าสางที่กรุงเทพฟ้าสางที่ภูเก็ตอะไรต่างๆนะเดี๋ยวก็เตรียมครับ นะอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสวนแล้ว มาเป็นชุดเลยตั้งรับไม่ดีปากดีปากแจ๋วเดี๋ยวรับหมายศาลนี่รู้ไง นะเดี๋ยวรู้อ่ะปลอมวุฒิซื้อขายตำแหน่งมิจฉาชีพฟอกเงินมูลนิธิเถื่อน รอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว สัญญาเป็นสัญญา แต่ไม่ต้องห่วงแล้วครับ พี่เดพูดไม่มี อ่าบางคนบอกพี่เดไม่แน่จริงเดี๋ยวจะเอาไอ้คนที่บอกว่าพี่เดไม่แน่จริงเอาไอ้เพจเพจข่าวก่อนดีไหม อ่าตอนนี้รู้สึกมีสองเพจนะสามเพจด่าทุกวันอ่ะ พุทธปลอมมูลนิธิเถื่อนไอ้อ่าอสรพิษมิจฉาชีพ อ่าฟอกเงินอ่าอ่าวิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งโอ้โห มาเต็มๆครับคดีนะคดีความ มึงไปพิสูจน์กันให้ได้แล้วกันในชั้นศาลน่ะ ว่าฟอกเงินซื้อขายวุฒิฉ้อโกงประชาชนโกงแชร์อ่ามึงไปพิสูจน์กันให้ได้ที่หน้า รอรับได้เลยไม่เคยบิดพลิ้ว นะ นะอ่านิ่งไม่ใช่ว่ายอมรับอืมนะนะครับเห็นต้นอ้อเขานิ่งๆไม่ใช่เขายอมรับนะนิ่งไม่ใช่ว่าผิด นะของจริงของปลอมเดี๋ยวที่หน้าก็เริ่มรู้ครับ นะเดี๋ยวก็เริ่มรู้ครับ นะซื้อขายวุฒิซื้อขายตำแหน่งมิจฉาชีพมูลนิธิบังหน้าอ่าฉ้อโกงประชาชนโกงแชร์พรากผู้เยาว์พรากเด็กเออ ปลอมเอกสารเอาเถอะครับ เนี่ยดูเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยดูพี่สันทนาเนี่ยโดนไปเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะ แนวแนวเนี่ยเนี่ยไปหมิ่นประมาทพี่ชูวิทย์เนี่ยโดนเข้าไปละแจ้งความเท็จก็โดนหมิ่นประมาทก็โดนก็ปักเนี่ยเห็นนะ แนวแนวเนี่ยอาทิตย์หน้า ไม่ผิดหวัง นะแต่แต่ว่าเดี๋ยวจะดูสำนักข่าวสักสองสำนักนี่เราจะ เอ่อเอาด้วยไหมเพราะรู้สึกจะใส่ร้ายไม่หยุดนะ เป็นนักข่าวเป็นสำนักข่าวต้องเสนอข่าวจริงต้องคุยกับแหล่งข่าวถ้าคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเนี่ยผมฟ้องมาแล้วว่าผู้ประกาศข่าวสองคนอ่ะศาลจำคุกอ่ะสองปีอ่ะ นะจำคุกสองปีนะครับ คำพิพากษาผมมีศาลอาญากรุงเทพใต้ประกาศเนี่ยเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยคุณนำเสนอข่าวคุณไม่เคยคุยกับแหล่งข่าวเลยวันๆแม่งกับโพสต์อย่างเดียวเนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกที่ไอ้สำนักข่าวทาง เฟซบุ๊ก อ่ะมึงไม่ได้เป็นนักข่าวไม่เคยคุยกับนักข่าวไม่เคยคุยกับต้นอ้อไม่เคยเลยมึงโพสต์แต่ถึงเขาอย่างเดียว ไม่ว่ามึงจะเรียกเขาว่าประธานมูลนิธิประธานคนสวยอะไรต่างมึงโดนหมด นะแล้วมึงโพสต์ทุกวันเลยอ่ะแล้วมึงไม่มีหลักฐานเลยมึงไม่เคยคุยเลยอ่ะมึงไปบอกอะไรฉ้อโกงประชาชนหมายจับจะออกแล้วนะไอ้ควาย มึงมีหลักฐานที่ไหนคดีไหนหมายจับ เดี๋ยวพออาทิตย์หน้าเดี๋ยวพวกมึงก็โดนไงแล้วไม่ต้องมากราบตีนกราบอะไรนะยาวติดคุกอย่างเดียว ต้นอ้อบอกมาส่วนใครจะเป็นทนายนั้นไม่บอก จะใช่พี่เดหรือไม่ไม่บอกเดี๋ยวมึงก็รู้เองอะนะเออทีมอเวนเจอร์ทุกคนไม่มีใครทิ้งกันไม่ว่าหนุ่มกรรชัยการจอมพลังใครวะ อี้แทนคุณ นะทนายอนันตชัยกูบอกมึงแค่นี้ไม่มีใครทิ้งต้นอ้อหรอกเดี๋ยวมึงเคยดู ปล่อยให้พวกมึงเล่นจนสุดแล้ว นะเดี๋ยวพออาทิตย์หน้ามึงก็รับหมายศาลกันไปก็ไปสู้กันไปอ่ะ นะครับนะนะนะใครอยากจะนะประจานอะไรในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็มาที่พี่เดตังค์ไม่ต้องจ่าย ไม่มีการเรียกตังค์สองแสนสามแสนห้าแสนออกรายการไม่มี ที่นี่ไม่มีทุกคนมาถามว่าใครเสียตังค์ไม่มี นะครับอืมต้องฟ้องให้เป็นเยี่ยงอย่าง อืม นะครับให้กำลังใจเจ้าหนี้จบไป นะครับเนี่ยนะนะนะไม่เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านสบายใจ นะแล้วก็เราจะรวมตัวผู้เสียหายทั้งหมด ก็คงจะไม่ใช้บริการตำรวจก็คงจะต้องใช้บริการศาลก็ที่ผ่านมาก็ขอบคุณแค่นั้นเองนะครับ เอ่อ เอฟ ซี อ่างทองนะครับมีหลายๆคนนะครับ นะมีเรื่องอะไรบ้างครับ เมียไม่ให้เข้าบ้านจะทำยังไงครับก็นอนนอกบ้านเนี่ยแค่นั้นก็จบไป เออนะครับ นะมีเมียก็ต้องเกรงใจเมียไม่เกรงใจเมียเมียก็ให้นอนนอกบ้าน อ่านะครับนะ นะครับ เอ่อนะครับ อื คุณศักดิ์ชัยคำว่าอาทิตย์หน้ามันผ่านมากี่อาทิตย์แล้วครับจุกรูอ่าก็ไม่เป็นไรครับ นะมันก็เป็นสิ่งที่ อ่าผมพูดแล้วผมก็ต้องดำเนินการไปนะครับใครไม่พอใจก็ต้องขอโทษขอโทษคุณศักดิ์ชัยสิริวิไลลักษณ์ ศักดิ์ชัยสิริวิไลลักษณ์อาจจะไม่พอใจผมนะไม่เป็นไรครับ นะครับอ่านะครับ นะนะครับไม่เป็นไรครับ นะถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่ต้องดูรายการผมก็ได้นะก็ออกจาก YouTube ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะศักดิ์ชัยวิไลลักษณ์ นะครับถ้าไม่สะดวก นะครับก็ออกไปก็ได้นะครับอ่านะมีหลายคนที่นั่น ตอนนี้มีเพจพาแม่เด็กที่ต้นอ้อเคยช่วยเหลือไปแจ้งความไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ไปไปรายงานตัวแล้วก็ดำเนินคดีกลับแค่นั้นเอง คดีสสอนุรักษ์เป็นไงเมื่อวานนี้สสอนุรักษ์ ศาลฎีกาที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาคณะกรรมการ ชุดคณะกรรมการวินิจฉัยอุทธรณ์พิพากษาจำคุกสสอนุรักษ์พรรคเพื่อไทยนะครับสสมุกดาหารเป็นเวลาหกปี นะครับโดยเชื่อว่ามีการตบทรัพย์ห้าล้านจริงโดยเชื่อคำเบิกความของท่านอธิบดีศักดามีการโทรศัพท์กันและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงก็จำคุก นะครับเมื่อวานนี้พี่อนุรักษ์ก็เข้าเรือนจำไปแล้วก็พี่อนุรักษ์ก็ทำใจได้ครับ นะศาลตัดสินแล้วจบแล้วก็แค่นั้นเองเรื่องราวแต่ก็อยากจะฝากไปยังสส ที่เป็นกรรมาธิการทั้งหลาย นะที่เป็นกรรมาธิการทั้งหลายนะครับว่าการที่ท่านจะซักถามอะไรต่างๆอธิบดีต่างๆเนี่ยท่านต้องมีพยาน หลักฐานถ้าไม่มีพยานหลักฐานศาลฎีกาบอกว่าการซักถามวนไปวนมาอะไรต่างๆที่ผิดปกติเนี่ยอาจจะมีลักษณะเป็นการตบทรัพย์เพราะว่าไปสร้างความกังวลให้กับอธิบดีอันนี้อันนี้ถ้อยคำในคำพิพากษาศาลฎีกาอันที่สองถ้าเป็นสสเป็นกรรมาธิการเนี่ยถ้าท่านต้องการเอกสารอะไรจากอธิบดีต่างๆในการอภิปรายเรื่องงบประมาณเนี่ย นะครับ ท่านต้องผ่านเจ้าหน้าที่ของสภาไม่ใช่โทรศัพท์ไปหาอธิบดีการโทรศัพท์ไปหาอธิบดีอย่างอย่างคดีของสสอนุรักษ์เนี่ยก็เลยถูกอธิบดีกล่าวหาว่าไปตบทรัพย์ก็เลยติดคุกนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวแล้วก็ในกรณีท่านถูกร้องที่ปปชเนี่ยพอเขามีหนังสือให้ท่านมีหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บเนี่ยท่านต้องนำพยานบุคคลพยานเอกสารพยานวัตถุขอหมายเรียกอะไรต่างๆให้เสร็จสิ้นภายในสามสิบวันถ้าคุณไม่ขอปุ๊บเนี่ยพอเลยกำหนดปุ๊บเขาก็ไม่เรียกพยานเอกสารไม่เรียกพยานบุคคลนี่คุณคุณก็แพ้ ดังนั้นนะใครที่เป็นข้าราชการนักการเมืองถ้าถูกดำเนินคดีเนี่ยศาลฎีกาตัดสินคดีเนี่ย ภายในสามสิบวันเนี่ยคุณต้องกำหนดเลยคุณต้องต่อสู้คดีอย่างไรมีพยานบุคคลพยานเอกสารอย่างไรต้องชัดเจนเลยนะครับ นะต้องชัดเจนเลย เข้าใจนะอันนี้ก็เรียนให้ทราบนะครับไม่ใช่ว่ารับเขาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยไม่เรียกพยานไม่อะไรต่างอันนี้เป็นข้อความ นะครับในคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมได้ทำมานะพี่อนุรักษ์ก็ก็ก็ไม่เป็นไรศาลตัดสินที่สุดก็ยอมรับความจริงนะครับนักการเมืองที่อยู่ในคุกเยอะ ที่ผมทำนี่ก็หลายคดีหลายพรรคการเมืองทั้งนายกอบจนายกเทศมนตรีก็เป็นลูกความที่สำนักงานเยอะ นะเราเป็นทนายความก็รับว่าความผิดถูกก็ให้ศาลตัดสิน นะสำนักงานพี่เดนี่จะมีคดีการเมืองเยอะ ผมเนี่ยเข้าไปทำคดีให้กับทั้งพรรคฝ่ายรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านหลายคดี บางคดีก็ไม่ได้แต่งทนายบางคดีก็อยู่เบื้องหลัง นะครับนะก็ไปทำคดีพวกนี้มันก็ได้เงินมาซื้อไวน์ นะครับเพราะว่าเราเป็นคนขี้เมาก็กินไวน์ทุกวันอ่ะวันไหนถ้าไม่ได้กินไม่ได้แดกเราไปมันก็เกิดอาการลงแดงจุกรู จุกรูนะครับ จุกรูจุกรู นะครับจุกรู อ่านะครับอ่านะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ ทับลานอ๋อทับลานนะครับ ทับลานนี่ผมไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไหร่นะแต่ว่ารู้คร่าวๆว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวันแมป วันแมปก็คือปกติเนี่ยเวลาราชการเขาจะทำแผนที่แผนที่แม่งเยอะเลย แผนที่กรมป่าไม้กรมอุทยานแผนที่สปกแผนที่ทหารแม่งเยอะแยะไปหมดเขาก็เลยตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วก็เลยมีโครงการที่เขาเรียกว่า One Map ก็คืออะไร One แปลว่าหนึ่ง map แปลว่าแผนที่นะเออก็คืออ่าทำยังไงแล้วแต่ให้แม่งกลายเป็นแผนที่เดียวจะได้แม่งไม่ได้ต้องเถียงอะไรกันไงพอเขาที่มาทำไอ้ไอ้แผนที่เดียวแล้วทำมาตมากลาย